สนับสนุนโดย Hilux Revo TRD Sportivo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจ ปลากระป๋องโรซ่า เชนไดรท์
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับและทีมแรกในค่ำคืนนี้นั่นคือทีมของพี่เป็กกี้และน้องเจมส์ครับเรามีภาพเบื้องหลังให้ชมกันเชิญครับ
พยายามจนหมดปัญญา
เอาใหม่ใกล้ปากนิดนึง
ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม
ปาก
ยื้อเท่าไรยิ่งทำให้เธอนั้น
กว้างๆอย่ามองต่ำ มองตรงไปส่งอารมณ์ดีๆ
ลำบากใจ
หนูมาอยู่ตรงนี้เจมส์คือไม่ต้องหลบตาใครแล้วลูกจ้องตา
เวทีนี้เป็นของเรา
จ้องตาแล้วสะกดคนให้อยู่ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆว่าฉันอาจจะเขินอายบ้างอะไรบ้างตอนฉันเล่นปวดหมวกตรงนี้ไม่ต้องอายเอาให้เต็มที่จ้องไปให้ละลายให้ละลายไปกับเพลงที่เราร้องให้ละลายไปกับความรู้สึกของเราจ้องและเอาให้อยู่
เมื่อกี้พี่เป็กกี้กับครูออสแนะนำให้ ร้องเปิดปากเยอะกว่านี้ แล้วก็ให้อักขระคมชัด ใช้อายการมองให้ทั่วซึ่งส่งอารมณ์ไม่ถึง inner อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป๊กเล็งเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวเขาเป๊กอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเปิดใจและพิจารณานะคะน้องคนนี้ไว้อีกคนนึงฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
ถึงคนอื่นจะผ่านเวทีประกวดแล้ว แต่ผมเอาความเชื่อมั่นและความตั้งใจของผมมาสู้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและโชว์แรกในค่ำคืนนี้นะครับคือทีมของพี่เป็กกี้และน้องเจมส์กับบทเพลงที่ชื่อว่าเชือกวิเศษครับเชิญครับ
พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกันบอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิมต่อให้ชื่อวิเศษผู้รักเอาไว้เดียวรักให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งงามเท่าไรยิ่งเห็นแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว โอ้ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ ก็ทั้งนั้น ฉันนั้นทำ เธอก็ได้ก็พอกันที ทีนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ที่อย่างนั้นไม่ค่อยได้โชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน Yeah แม้ว่ารักนี้ต้องลา แม้ว่าฉันเป็นคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมา ก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ที่นั้นไม่ค่อยได้โชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน Yeah แม้ว่ารักนี้ต้องลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ
เห็นเมื่อกี้จีบกันเหลือเกิน มีความรู้สึกอะไรบอกเข้าไปลูก
พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก่อนเลยก่อน
ใครจึงไปไหนก็ไปนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
พี่บอลโชว์เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นนักร้องที่ใช้พื้นที่เปลืองพอได้เหมือนกัน นะฮะคุณน่าจะเช่าไป ลำหลวงร้อง นะฮะร้องโอ้โหถือว่าโอเคนะ entertain ทำให้คนรู้สึกสนุกสนานขอให้เจมส์ฝึกฝนเก่งๆบ่อยๆขอให้เจมส์โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลนะฮะ ไปที่พี่เกรซของเราบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่เกรซว่าอาจจะเคยชินกับการร้องเพลงเปิดหมวกที่น้องเขาดูบุคลิกก็ดูเป็นคนขี้อายอยู่แล้วใช่ก็เลยยังดูขัดขัดเขินๆสักเล็กน้อยบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยดูโดยรวมก็ทำให้น้องๆทุกคนก็ร้องตามไปด้วยได้ก็ถือว่าสนุกนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่เกรซมากนะฮะ มาที่คุณแม่
พี่เป๊กภูมิใจในตัวน้องเจมส์มาก ทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าเจมส์เนี่ยเขามาจากนักร้องเปิดหมวก แล้วก็ดีดแล้วก็ร้อง non-stop ไปเรื่อยๆ บางทีเนี่ยอาชีพตรงนั้นน่ะเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเขาเขาไม่ได้สบตาไม่อยากจะสบตากับคนอื่นด้วยซ้ำไมค์ก็ไม่เคยใช้ นี่คือเจมมาออกตรงนี้คือครั้งแรกเลยในการทำแบบนี้หลังจากนี้ถ้าเราเอาตรงนี้ไปฝึกฝน พี่มั่นใจว่าเราจะเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ไปได้ไกลมาก
เอาขอบคุณนะพี่เป็กกี้นะครับ ขอบคุณน้องเจมส์มากนะครับ ไปพักผ่อนก่อนได้เลยนะฮะไปพักผ่อนก่อนนะครับ มาถึงทีมที่ 2 บ้างเอาละครับ จะเป็นทีมของพี่บอล
เอาละ
และพี่ต๊อตตี้เรามีภาพเบื้องหลังให้ชมกัน ว่าทั้งสองท่านนี้เขามีเทคนิคอย่างไรกันบ้าง เชิญครับ
ต๊อตตี้
ครับผม
เหมือนเมื่อกี้ที่พี่เลือกต๊อตตี้มาต๊อตตี้บอกว่าต๊อตตี้คือนัก entertain
ครับผม
ร้องเพลงได้หลากหลาย
ครับ
แต่วันนี้ต๊อตตี้มาเพื่อจะเป็นตัวเองให้มากที่สุด
ใช่ครับผม
ไอความเป็นตัวเองของต๊อตตี้คืออะไร
อยากเป็นตัวเองที่ว่าเรามีอีก character หนึ่งที่เรายังไม่เคยทำไม่เคยร้อง คือแนวเพลงร็อกแล้วก็เพลงที่อกหัก
พี่ขอเลือกเพลง
ฮะ
เลิกลา
ได้ครับพี่บอล
เลิกลา
เพลงนี้ก็น่าสนใจ
ได้ครับ
เพลงนี้น่าสนจริง ๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่แบบว่าส่งอารมณ์ออกมา groove ดีๆ ความเป็นป๊อปร็อกเนี่ยมันต้องชัด
ขอให้ทิ้งกันอย่ามี
คำสั้นๆคำสั้นๆอย่ายืดคำ
จัดใจให้จบ อย่าอยู่ยังเป็นห่วงกัน ก็ส่วนฉันคนนี้
นี่การดัดฟันเนี่ยมันจะมีผลเรื่องการ
มีผลเลยฮะ
ออกอักขระ
ใช่เพราะร้องไม่ชัดร้องไม่ดีเอาท่าช่วย
ใช่
ครับผมจะเอาอะไรไปสู้คนอื่นใช่ไหมครับ อยู่ที่ตัวผมเองด้วยฮะดึงความเป็นตัวเองออกมามากที่สุดแล้วดึงอารมณ์ออกมาให้มากที่สุด เอาดึง acting ดึง inner เราออกมาให้มากที่สุด
บอกแล้วว่าเด็กคนนี้ครับน่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณผู้ชมได้ยิ้มได้มีความสุขไปกับเขาครับ
โดยเฉพาะคนอีสานนะครับคนบ้านเฮานะครับเนาะฝากซอยเชียร์บุญนีผมเชียร์ไทยได้ครับสู้ๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ฉันคนนี้
ถ้าร้องไห้ได้ก็คงร้องไห้แล้วอ่ะ